สวัสดีครับ ช.ช่างเตี้ยนะครับ
ช.ช่างเตี้ยนะครับ
พอดีก็นี่นะครับ ดั้มกรีน หลังที่จอดมา 2 วัน เราจะได้รู้กันวันนี้เขาจะทำอะไร นี่นะครับ เจ้าเก่าเจ้าเดิม หมอเบิ้มหรือช่างเบิ้มนะครับ ช่างประจำ
เอ้ย ไม่ใช่ เกียร์ 5 หรือเกียร์ 6 ไม่รู้
ของดั้มกรีน
เดี๋ยวให้ช่างเบิ้มเขาถอนให้ครับ ดินก็ยังค้างอยู่กระบะ เดี๋ยวเราแถมให้ช่างเตี้ยเลยครับ ช.ช่างเตี้ย
ไปล่อไอ้รถแมคโครเถ้าแก่เขาพังแล้วก็หนีออกมา เอ้ย
อันนี้ถ่าย
เงือดหลายแต่ละคนนี่
ถ่ายน้ำมันเครื่องกัน เฮ้ย น้ำมันเกียร์ โอ้ย พูดผิดเลย
แต่ละองค์นี่
แต่ละองค์ เดี๋ยวเรามาดูว่าไอ้อะไรจะเสียหายบ้างครับ เดี๋ยวมา เอ้ย
โอ้
แน่ๆ ช่างเตี้ยยกตัวนี้ขึ้นหน่อยสิ นี่ๆ ยกเลย
ช่วยกันยกมาเนาะ มือผมมีอันเดียวเนาะ
มีอันเดียว
ยกออกไป ยกออกไป
ยกออกมาเลย
ยกออกเลย ยกออก
เจ้า ไป ยกออกทางพุ้น
มือบ่ว่างยังคน
มือบ่ว่าง
เซ็งเด้
อันนี้ครับ ช่างเตี้ยออกไปแล้ว นี่รอยแตก นี่นี่นี่ เห็นไหม
นี่ข้างล่างก็แตกเลย
ข้างล่างแตกบ่
แตกครับ
ราวเกียร์บ่
โอ้ นี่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 
อู้ เกียร์ล่างเกียร์อะไร
ฝาเกียร์นี่แหละครับ
ฝาเกียร์แตก
ครับผม
โอ้ ฝาเกียร์ก็แตกบ่
นี่ก็รอยร้าวอยู่เนี่ย
นี่นะครับ
ถ้าเราเปลี่ยน เปลี่ยนตัวไหนนี่
ฟันเฟืองเลย
เปลี่ยนหมดทั้งลูกครับ
โอ้ ทั้งลูกเท่าไหร่วะเนี่ย
นี่ นี่
40,000 ครับ
นี่
อุ้ย กำ
ไม่กำ
ตายแล้ว 40,000
นี่นะครับ อีกแล้ว ราคา 40,000 ยิ้มได้ ยังยิ้มได้
อันนี้แทบจะไม่เหลืออะไรแล้วครับ ถ้าฝาเกียร์แตก มันเชื่อมได้ไหม
เชื่อมได้ครับ
โอ้ โล่งไป
มันทนไหม
ทน เตี้ย เวลามึงเชื่อมมึงก็ไฟเผาแดงๆ เลยนั่นแหละค่อยเชื่อม
โอ้ ตายแล้ว ไหน ตรงไหนมันแตกอ่ะ
นี่ครับ นี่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 
อ๋อ ไอ้ข้างหลังมันมีขาไม่ใช่บอก
มีครับ
เสื้อหลังครับ เสื้อหลังมันแตก
ไหน
น่าจะโดน
บ่แม่น มันห้อยอันนี้
นี่ นี่น้ำมันเกียร์มันซึมออกมานี่
เห็นบ่
ร้าวอยู่นั่นนะ
มันเน่าอยู่บ่
โอ้ย ร้าวเลยแล้ว
ตายแล้ว เราต้องเปลี่ยนทั้งไอ้อะไรนี่เขาเรียกอะไรนะ
เกียร์ครับ
ท่อนหลังเนาะ
เกียร์
เกียร์เลยบ่
เออ ยกเกียร์เลย
แม่นบ่ แต่ว่าแม่นสีโป่งๆ บ่นั่น จะเอาเคาะเบิ่งเบิ่งเบิ่ง ยังขูดดีๆ เบิ่ง
เห็นบ่ น้ำมันมัน
เออ แม่นอยู่ ซึมออกมาอยู่เนี่ย เออ ค่อยก็มันซึมซึมอยู่ แต่มัน
เนี่ย
มันไม่ใช่อันนั้นบ่ ไม่ใช่ไอ้รอยประกินประกิน
บ่มีรอยประกงประเก็นนะครับ บาดมืออยู่เนี่ย
โอ้ยตาย ไม่โดนอะไรอ่ะ
โดนเฟืองข้างในล่ะ เม็ดลูกปืนละมั้ง
เออ น่าจะไอ้เฟืองข้างในมันหล่นไปเนาะ มันมีอาการตั้งแต่อันนั้นแล้วเนี่ย
เฮ้
โอ้ เย่แล้วครับงานนี้ ข้ออีกแล้วข้ออีกแล้วเนี่ยนี่งานนี้ข้ออีกแล้วครับ
ก็มีนะ
เอาน้ำมันเกียร์มันเหี่ยมาจากทางไหนกันนะ
โอ้ยเสื้อมันยังหนาเนาะเจ้าจะไปหาแค่อะไรเลย
กลัวแม่มันลาวแล้วเนี่ยห้อยเนี่ยมันคือมีน้ำมันซึมๆลงมา
มันเขาเห็นยังเฮียวันเทิงบ่
มาก่อนพี่ เราคุยกับช่างต้องคุยนิ่มนวลครับเพราะว่ารถยังไม่เสร็จ ให้รถเสร็จก่อนแล้วค่อยว่า แต่ตอนนี้ช่าง ค่อยๆถอดนะ
ไปซื้อเอ็มร้อยซื้อมาได้มาก่อนไป
มาทวงM100อีกเลยอ่ะเดี๋ยวเราไปหาM100ให้ช่างก่อน ให้ช่างมีแรงนะครับ
ดูขาเราผมก็เกือบหักนั่นน่ะ
เอาดู
ไม่ไหวเลย
ขาเราช่างเตี้ยครับเรียบร้อยเดี๋ยวเราเปลี่ยน เดี๋ยวเราจะซื้อM100มาก็จบกันเลย
ไอตอนยกไม่ดึงสายดำนอมันก็หนักนี่นะ ก็ไม่เป็นไรครับแค่ขาโรค
ช้ำเหลือเกินใจ
นี่ครับ
อ๋อช่างเตี้ยมันต้องดึงคายดึงดำด้วยบอก
เอา ดึงเลยนองั้นก็หนักเลยนอ ขนาดดำเปล่าๆถ้าไม่ดึงอะยกยังหนัก อันนี้มีดุนดิ้นด้วยก็หนัก นี่นะครับ ความรู้เล็กๆน้อยๆถ้าจะเอารอกดึง กระบะดำมันก็ต้องดึงสายดำช่วยนะครับ ดึงปั๊มด้วย ถ้างั้นก็หนักแน่นอนรอกทำงานหนักดู ขาโรกผม
เก่ง
ดีนะไม่ทับใส่หัวคน ก็ไม่เป็นไรครับ นิดหน่อยไม่ว่ากัน ไหนๆมันก็เกิดขึ้นแล้ว
คือว่าไม่เป็นไรครับ
ตอนเขามาดึงผมไม่อยู่นะครับเขาดึงกันเอง
เขาทำกันเองบอก เจ้าตัวหนึ่ง
บ่ได้เอาขึ้นมาขึ้นตัวนี้แค่
บ่เสียดอกบ่เสียดอกมันมาไฟแห้งแล้ว
จังซี่อ่ะ
ครับโอนี่ครับได้คาราบาวไปก็ใจเย็นลงแล้ว
เออค่อยยังชั่วหน่อย ได้คาราบาวใจเย็นลงหน่อย
นี่ครับน่าจะหลายหมื่นเนาะ ช่างเบิ้มเฟืองตัวนี้ค่าแรงค่าอะไรด้วย50,000อยู่ไหม
โอ้ไม่อยู่ครับ
โอ้
เอาให้หนัก
ขนาดช่างเบิ้มครับ ยังว่าไม่อยู่50,000 <laughs> ก็ล้อเล่นครับล้อกันเล่น
50,000จริงๆแหละครับเดี๋ยวเรียกไอ้เครือข่ายมา โอ้ยผมมี 8,000 เอามาเลยครับ
ผมมี8,000บ่
เดี๋ยวเครือข่ายมา อันนี้เครือข่ายยังรวมตัวกันไม่ติดเลย
เครือข่ายเยอะอะ
เดี๋ยวทยอยมา
ไปซื้อทำไมเครื่อง2-3 แสน ผมมี70,000เองใส่พร้อม ไอเราก็ไม่อยากจะคุยเลยนะจะไม่อยากจะพูด
ช้ำกูช้ำอีกแล้ว
นักปราชญ์มันเยอะ
<laughs> ซื้อมาห้าง3 คันแล้วค่อยมาบอก
เออ ซื้อมาห้างสามเครื่องเอา
<laughs> 3 เครื่องแล้ว
เดี๋ยวอันนี้เอางี้เนาะอันนี้รื้อไว้แล้วดูก็รอดูเนาะรอดูใครจะมาเสนอว่ามีเท่าไรเท่าไรเนาะอย่าเพิ่ง
มาบอกที่หลัง
เออ
ไปซื้ออย่าเพิ่งไป
เอ๊ะ
ทำอะไร
ส่งข่าวไป
เป็นระ
ส่งข่าวออกไป
เอาเวลาเราใส่เสร็จมันจะมีคนบอกอู้ทำไมแพงได้อะไรเงี้ย
ชอช่างเตี้ยส่งข่าวออกไป
รื้อเสร็จแล้วก็รอดูก่อน
ขณะนี้ช่างเบิ้มมาถอดแล้ว
ช่างเบิ้มมาถอด ช่างเบิ้มก็งานเยอะ ช่างเบิ้มถอดที่ตัวนั้นออกมาเลยนี่ ตัดดำ
นะครับ
มีเปลี่ยนเอาลูกปืนนั่นนะครับ
เดี๋ยวลูกปืน
ครับ
สำหรับคลิปนี้ขอจบเพียงเท่านี้ก่อนนะครับรอดู ตอนต่อไปเขาจะ อะไรจะเสียยังไงบ้าง สวัสดีครับ